ทำไม
ไม่มาลุคนี้
เออค่ะ
อ่าไปนะคะ
เอามา ถามถึงลุควันนี้ก่อนเลยค่ะทำไมมาชุดนี้ครับวันนี้
ค่ะ มาในลุคแม่นายแม่หญิงเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เขามีเปิดตัวเป็นแบบตัวคนไทยค่ะ
อ๋อ
ใช่ซึ่งก็มาดูได้ที่ช็อปที่นี่มีแค่สองเขาเรียกว่าสองตัว
อ๋อ สองคอลเลกชัน
สอง
สอง
สอง character
สองแบบสอง
สอง character
เท่านั้นในโลกนี้ค่ะเป็นครั้งแรกด้วยที่ว่าเขาทำเป็นไทย
เห็นแล้วน่ารักไหม เห็นแล้วน่ารักไหมครับเพราะว่า
เห็นแล้ว
น่ารัก
อาจจะไม่เคยเห็นความเป็นไทย
ใช่น่ารักค่ะน่ารักก็อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรก แล้วเขาก็นึกถึงเรา
ค่ะ อันนี้ได้กลับมาใส่ชุดไทยในรอบมันบ่อยไหม
อุ้ยไม่นานเลยค่ะล่าสุดก็คือเปิดประตูสู่พรหมลิขิตที่เจอกันเดือนที่แล้ว
ไม่นาน เออใช่
ช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยแล้วค่ะ
ชุดนี้ชุดไทยก็สวยเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวจะหนูจะมี fan meeting งานคู่เปิดตัวมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็เพิ่งน่าจะโปรโมทวันนี้เลยปะคะ
ค่ะใช่ใช่
ใช่เพิ่งปล่อยมาวันนี้
เบลยังไม่ค่อยรู้ detail เท่าไหร่แต่ว่ารู้ว่าเป็นสิ้นเดือน
อ่า
หลายคนก็บอกได้รอวิ่งงานคู่มาสักทีโป๊ปเบล
อ๋อค่ะค่ะก็จะยิ่งใหญ่เลยแหละค่ะก็เป็น
อ่า
fan meeting
จริง
เออพอเปิดมาเป็นงาน
เลย
fan meeting เลยเออ
ตื่นเต้นไหมเบลเพราะว่าแบบรอบนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
fan meeting ใหญ่
ตื่นเต้นที่ยังไม่รู้อะไรเลยนะคะ
เออ
ยังไม่ได้ซ้อมยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
จริงๆเรารู้
นี่สดๆเลย
detail รายละเอียดของงานไหมว่างาน fan meeting ครั้งนี้จะมีประกอบด้วยอะไรบ้างรูปแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือแปลว่ามันก็จะมี pattern ของมันนั่นแหละว่าแบบเราจะทำประมาณไหนร้องเต้นเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะประมาณนั้น
หรือความที่
อะไรนะ
คิวพี่โป๊ป
ไม่ยากหรอกมั้งแต่ว่าแค่แบบไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่รอบนี้ยังไง
หมายถึงอะไรอ่ะ ก็นี่ไงมี fan meeting แล้ว
เ
อ่
ค่ะ
ออ
า
ก็คืองานนี้ได้เห็นโป๊ปเบลขึ้นคู่กันแน่ๆ
ใช่
<laughs>
<laughs> ทำไมอ่ะ
เรื่องแต่ว่าเหมือนเปิดราคามาหลายคนก็ตกใจนิดนึงเบล
ราคาบัตร
เห็นราคาบัตร
เห็นแวบๆค่ะ
แล้วหลายคนอาจจะแบบจะไหวไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ราคาบัตร
เอ่ม อันนี้ก็คือไม่ทราบเลยจริงๆอ่ะเนาะ
เป็น
เพราะว่าเบลยังไม่รู้ว่าคือในแต่ละราคาจะแบบได้รับอะไรบ้าง
มี มันมี benefit อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างราคาสูงสุดจะมี
ใช่
benefit อะไรบ้างเบลพอรู้ไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
แต่คิดว่าทางค่ายเขาคงคิดมาแล้วแหละว่าอาจจะต้องเหมาะสมมากที่สุด
ใช่ก็คิดว่าอย่างนั้น
เพราะเวลา fan meet มันจะใช้เวลาระยะเวลายาวนานมากเลยเวลาช่วง benefit
ก็ค่อนข้างนานใช่ใช่
เออเราเตรียมตัวเตรียมใจยังไงเบล
ไม่ยังไม่ทันอะไรเลยค่ะวันนี้เพิ่งโปรโมท
แต่ว่าก็พร้อม
พร้อมพร้อมค่ะ
อย่างน้อยต้องไปซ้อมเพลงมาละหนึ่ง
ใช่ก็ต้องมีสอบ
อืม
เบลอยากเสริมอะไรเข้าไปใน fan meeting ไหมส่วนตัวเราถ้าเรามีไอเดียสักอย่าง
ไม่มีค่ะ ไม่มีไอเดียค่ะ
เออ มาแข่งกันบนลู่วิ่งไม้ไผ่กัน
กลัว กลัวเขาจะเป็นอันตรายนะคะต้องแบบเกรงคอ
เออเหรอ
มาโซ่ดีมากเลยค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามได้
ได้ค่ะ ก็ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะสำหรับแฟนมีตพรหมลิขิตค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ช่วงนี้งานก็รัวๆ
รัวๆเนอะ
อีเวนต์
ค่อนข้างรัวเลยค่ะ เท่าที่แบบทุกคนเห็น เพราะว่ามีทั้งละครแล้วก็หนังก็เพิ่งเข้าของ Prime ก็ Congrats My Ex นะคะ สามารถดูได้นะคะ
บรรยากาศกับของกลับมาแล้วกับการทำงานอีเวนต์ของเบล
ใช่ค่ะ คือช่วงนี้ไม่ได้รับงานแสดงอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบพอมีเวลามากขึ้นได้แบบมาเจอพี่ๆทุกคนมากขึ้นแต่หลังจากที่น่าจะไม่ได้เจอเกือบ2 ปีอะที่เราไม่ค่อยได้ออกมาเลย เพราะว่าก็คือเนี่ยแหละซุ่มทำงานอยู่ ค่ะอันนี้ทำงานเสร็จแล้วก็เลยแบบพักงานแสดงแป๊บนึง
เออ
เรื่องนิ้วค่ะตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นการแบบเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนั่นแหละว่าเออเนี่ยแบบฉากที่ทุกคนได้เห็นนะมันมีเบื้องหลังเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย บางฉากก็ขำบางฉากก็เจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเหมือนเราถ่ายเรื่องนี้นานมากเราเลยมี moment หลายๆ moment มากๆก็แบบเอามาแชร์ให้แบบทุกคนได้เห็นกัน
ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นคือเราก็เสียขวัญน้องที่เล่นด้วยก็เสียขวัญด้วย
คือจ้าจ๋าเสียขวัญแบบมากๆจนร้องไห้แบบดีมาก มันเข้ากับฉากพอดีอย่างเงี้ยเบลก็เลยเล่นต่อเพราะว่าคือถ้ามันหยุดไปแล้วกลับมาถ่ายอ่ะมันจะเขาเรียกว่าแบบมันไม่ continue แบบเบลก็เลย โดนไปแล้ว จะหาหมอตอนไหนมันก็ค่าเท่ากันก็เล่นๆไป
สปิริต
ใช่ความอดทน
บาดแผลรักษานานไหมคะพี่เบล
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่แบบเป็นคนแบบหายเร็วอะแต่ว่าถามว่าเจ็บไหมก็คือเจ็บมากแล้วก็แบบกลัวเล็บหลุดมากๆเพราะแบบมันน่าจะอีกนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราปลอบขวัญพี่กึ่งยังไงบ้างคะ
ฉากที่เจ็บนิ้วต้องโอบไหล่น้องแล้วบอกว่าน้องค่ะไม่เป็นไรค่ะ
คือน้อง
น้ำเสียง
น้องกังวลมากว่าแบบกลัวทำ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือเขาเกรงหลายอย่างเขาเกรงตั้งแต่ต้องเล่นดราม่าแล้วมันเป็นละครเรื่องแรกของน้อง แล้วก็แบบเป็นเราอีกที่แบบโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พูดกันขำๆว่าแบบบูชาเลือดให้กับเรือนพุตานไป เพราะว่าแต่ละคนที่มาจะชอบมีเรื่องเจ็บตัวกันพี่ไผ่ก็เจ็บตัว อะไรอะสะพานหักอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นน้องเขาก็รู้สึกว่าดีขึ้นไหมคะรู้สึกว่า
ดีขึ้นที่ทำเราเจ็บ
รอยดีขึ้นไหม
เราได้เบลปอบแล้วแล้วรู้สึกว่าเขาผ่อน
เขาผ่อนคลาย
ไม่เขากังวลมากเขากังวลจนเบลแบบจะหายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะขอดูตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
น่ารักน่ารัก
น่ารักใช่
แล้วธุรกิจล่ะคะ
ธุรกิจคาเฟ่หน่อยเบล
ก็โจสบานอฟฟี่นะคะ ก็ตอนนี้ที่วงเวียนใหญ่เปลี่ยนโฉมค่ะมีการ X กับศิลปินไทยชื่อน้องแม็กชานะคะ สามารถไปแวะเวียนถ่ายรูปได้ แล้วก็มีเมนูพิเศษประจำช่วงนี้ด้วย ก็จะเป็นพวกเมนูที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินค่ะ ที่เป็นสีเดียวกับธีมร้านแล้วก็เป็นสีเดียวกับธีมของศิลปินด้วยค่ะ อยู่ที่ใกล้ๆ BTS วงเวียนใหญ่ค่ะ
ส่วนตัวเราได้เข้าไปบ่อยไหมคะพี่เบลค่ะ
ก็ บ่อยเท่าที่จะบ่อยได้อยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเนี้ยที่ทำร้านเนี่ยแหละก็เดี๋ยวจะแวะเวียนเข้าไปอาจจะแบบเซอร์ไพรส์ทุกคน ไม่บอกใครก่อนแล้วก็แบบอุ้ยไปแล้วเจอเบล
อ่า โอเคขอบคุณเบลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคถ่ายรูป
สวยๆนะจ๊ะ